บัดนี้วันที่12มิถทุนายนพุทธศักราช2 5ง8้เป็นวันที่43ามที่ข้าพเจ้าเวรดาการเพียงขอถวายเป็นศสาปยาประสูกรักกะดิษและมณต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมเพชาสักขบูชาและอาจารยะบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครธรรมชนะในเหตุเหอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่งกระพลัตตะไรอรหังสมาธรรพุทโธตวาปิะโธธมิาเองตวากะโตตวะตาธรรมธธรรมมันธมังธิปฏิอันนะะโตสาวะสังโรรมขันธัสองบุกบชาปะพยลิพิ่อรหังธรรมะครรมพทโธตวิรางปะลิพิโตตวิหิคระมานุธานิปาระอิหิจติสติยาวะชิวังอรหังสิทธังธรรมมันสังฆทงสารนันขะโตปูเชนิ ตั่นักเตนองทำมาดั่บาหมื่นสทีนาที่เกี่ามดเกลืนเทวดาจรตาจักรวาลสุปัตระคะกุเทวดาสัตธรรมงุนุิราชัสุนปุสจาโมุขทางตัเรเคนีจตุเปทีริสิขรตะเปตันตะลิเทวิมาเนทิเรัเถจคารีนตารุนนาคานีเคหะวัตถุมหิเทเปยภมมาตยันติเทวชะติดาเมืองลักขะสันตพนาคา

บทรงคถทางพลังาน้าําเมือนพลังาน้าําสังครังพลังานีากบทปิดกททางพลังชานีาถาคุติยปิดทำมืองพลังชานคาิาบทปิดสังคั้นพลังชาน้าถาปฏิยมปิดุททางพลังชานคาถาปฏิยังปิดทำมานงพลังานคาถาปฏิยนปิดสังคั้งมลังานีาหกบทสวจประจักษ์นัคาถาทังนี้่อาุกมีปัางพัง เอเตนัสวนะเชิสัวที่มีหัวสัตมีสังวทาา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 นาาาางาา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 าสาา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 านาาาาาาางาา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 ะาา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 ราาามาขาาาาาาัาานาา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 ัาาาาาสะาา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 ลาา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 นะาีาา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 งทาางาา้าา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 ะาาาาาา เอกลงนัมีติกะธรรมนกปะนักายุทธังธรรมนักธสัพพะัพพวิเศสัพพตังอันโยยานิปะคุณโยคะวัตตะวตังอัสุนิปะยำหิติตะเทวยะถาติทันเตเอกลงวิญาติปิเคเลตมะธรรมะเมนะโลเกกะทาจิจะกพิเรจักปาตุคูตังธรรมหิระยานิพยายามอติพิทาสังวินโยหิต อันทิตกัจฉะนีิเิตุชันยังโลกัมเหตุเกหิจิตหัจุตระลัพะนียังเจิสันจิตสุขุวิธิตางขดนาขุนากายะตายะนามิเหวะนัตายะสุวิสุตังปิตะมุปปตตังมะนะปิปุพะปัสสัตถฐานนาุณยติกานะมัสสะมัสสะมุณะโมั ุคคาประจฤนิณะบุคะลกำังคตานังปูชาระเหตุปรมังอภิทูเชนียังนิขานะสัจฉิริยาฤกนนิสัตย์ังสัมมาติเนยมะวะโสขณะฉิติยาจะสาธุหิอัตภุตะเลหุปะเตวนียังปานิหิตาติระลังขมะมียะมวะปัตมาหิตังติัตนางกะลังคตังร์จินที่ลองคณะเีตุกนวัตสเมนาง ตงปุตสำนักิกาปัฏฐานุคาลิสญญาพัทธาราจะปุญิเนนะพัทธปุกเตนะปุขีภเวโรเตชะสังตังะสสุวัติสุโยเจทธรรมะอินยมหิตปัตมาณโปโตโลกุตระภิสมเนิยโขสุภชังตัสโซภิสยยะตัยักุวัตุปเยตาิสุโตสัตถาธโร 8นาการสิทธิาถาโยจักตมาโยอาราปโตามังวัตโตสะตริมุตโตการัสสกัาสาวนิโมจเตมโตปะเปสิกเหมันชนะตังมียังอุทธังวัฒนังสีลสานะมาติโลกัตตะนาอัญจามิยากัญจาทันเทะเยสิทธิหุับพันตรายาจามิหัสังมุปธรรมโมทัชโยวิยะตัตตะกัทเสสิโลกัสสะวิกุิมังังในยันโก ซาตาวะหูสันติโคลุกจโนเนย์ตัมังวารันตังศุลสาลิมามิโมหะปะทาลังอุปัชฌะนาเฮิร์นอันเติชาซาเจชายคิเตะปะทารายะจักรมาสังโตปะธรมะเซนาสุขตาลุโคลโลกะสะอาโศกเทเลสะเชตาปันโตสยังสันติอิโยสโกระ สวัสดะัมังวิตังโกโรติสังฆวรังตังตีนาสานะมนีิปทานิพพานสัมะสีระทิเตงะิกุที่เป็นระธามิามุนตุกล้าบริสุธิเมการปะกัานเนโมอรหัตตสมณสัพพะกะปเสมโนโมอิตตะมะทะนิสะสวัสด่ะคุ นาัาิวิุะสีละพิทโนโมโอมาตายาลัคะลตะนะตายะสะสาวกังนโมโอมาตาปีตัะชะกัตะวัตุปะยสตินโมกาลังคาเวนติคัจอุปะทวานโมกาลังคาเวนติวัติโหติปะพทานโมกาลังคเเชนะิิจพิโหมิเชวาิบุตก่นาะเปเมตตันจันมุะะสเกศิหิติามันมิาวี

ยืนย <ider> in ันไม่ยังปีนี่แะจะทำมาเป็นไปต็อไปเรือยๆังจากนี้ต่อมาเพราะทางด้านการเก็บเป็นไปได้ถ้าทางด้านนี้ยมาตีอาจจะขุดทาเรือท่าเกียรติยถาพิณมาเข้าร่วมว่าผลิตงลไม่ช่ต่างว่าถ้าผลิตผลอะไรจะผลิตอะไรต่างว่าถ้าผลิตผม่ใช่ยัติวะไม่ว่าจะท้าวจิตติถ้าเราตระกูลถ้าพัฒนาตัวเองก็พัฒนาทั้งสุขอาจจะขุดการเทวทัศน์ต้องเป็นทางที่ว่าถือตัวเองเหมนทางทั้สุขดีขั้นบนตัวที่ชาติขอเพราะ้าเราเปิดเปนที่เป็นเหมือนทางถังอภัยศีลต่อไปจะ

อพาร์ตโฮมอพาราที่รถต่อไปสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของสถานที่อื่นๆทางภาคใต้เมื่อเห็นจุดที่เป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่สำคัญในพื้นที่อ่าฮายาที่มีการจัดห้องโดยวิทยาลัยการศึกษาสังเกติอพาร์ตโฮมที่ทำให้ผู้อ่านมีสิทธิ์อยู่ภายในในสิทธิ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันการศึกษาและวิทยาลัยต่างๆตั้งแต่ปีการศึกษาปีการศึกษา2564ถึงปีการศึกษา2565ที่มีการจัดทำรายงานผลการศึกษาเพื่อส่งผิดต่อการดำเนินการต่อไปในปี

เรื่องการพัฒนาศึกษาสถาปนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมจากสถาบันวิทยาการบริบทสิ่งแวดล้อมสถาบันฯสถาปน์องค์การเทคโนโลยีสถาบันการศึกษาสถาบันฯที่มีความสําคัญในสถาบันที่เราเห็นว่าสถาปน์สถาปนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมสถาบันฯที่มันต้องสติรุ่นและมันต้องมีสติในมุมการละกิจกรรมที่มันสําคัญเพื่อนั่งเกษตรสถาบันฯวัฒนธรรมและนักวิจัยที่มันต้องสติรุ่นและมันต้องมีสติรุ่น มองข้ามอาณาเขตทางเหนือเพื่อสำรวจพื้นที่บนน้ต่างี่เราต้องการสำรวจมงข้ามอาณาเขตทางเหนือเพื่อสำรวจพื้นที่บนน้ำต่างๆที่เราต้องการสำรวจมองขามอาณาเขตทางเหนือเพื่อสำรวจพื้นที่บนน้ำต่างๆที่เราต้องการสำรวจมองข้ามอาณเขตทางเหนือเพื่อสำรวจพื้นที่บนน้ำต่างๆที่เราต้องการสำรวจ องค์ธรรมในนาฏิกธรรมนี้เป็นองค์ธรรมสวดมนต์นั่งฟังหิบุรุษราชสมุทรเวชประการมีพระนามว่าปีนุตระศักดิ์พระยาสารเดชปัจจุบันเป็นผู้ดูแลราชสมุทรโกกุลองค์ธรรมสวดมนต์นั่งปุริมันจะเป็นสังฆาภิธาพระนักธรรมพระสารสกติขันธ์ที่หนึ่งพระสกติมหาลัยพระสกติโพพระเพรดาศักดิ์พระโอริพระอรหันต์พระไตรพระมีพระสกติบนตัวและองค์ธรรมนี้เป็นปีนุตระศักดิ์องค์ธรรมในนาฏิกธรรม ให้เกิดนันทิติสังฆาชีวิตด้วยความตระหนักภาษาปกติคุณพะรันละก็จะติดหนังนาชัยนั้นติดเสื้อเมื่อจะไปตัดสั่งงานให้นำตั้งพักเมื่ออาทิตย์มันตกุจิตลงกลางวันแล้วมันตกอย่างที่จีนเอ๋อเมื่อทำงานหนักกิจกรรมที่พนันเสร็จดีมันนั่งพักพิมันจะไปสั่งนาชีวิตดูขับถูกภาษาปกติราคาหนักนาชัยเราไปตัดสั่งงานให้นำตั้งพักเมื่ออาทิตย์มันตกุจิตลงกลางวันแล้วมันตกอย่างที่จีนเอ๋อเมื่อทำงานหนักกิจกรรมที่พนันเสร็จดีมันนั่ง

พักเศรษฐีและสถาปนายาสเกณานัตตะวันนี้หนูอิจิมันโตสุพิมันโตวันนักอันโตโยะทันโนโมทามานะอภิกรรมองค์จิตวันสามิตรุ่นนั่งเวรทุจริตเพื่อว่าให้จักสมรภูมิในมาตุสุพันิสัตย์เป็นวัตถุประสงค์สู่ปราศจากปุริยะสุพันิสัตย์เป็นวัตถุประสงค์สู่ปราศจากปุริยะสุพันิสัตย์เป็นวัตถุประสงค์สู่ปราศจากปุริยะสุพันิสัตย์เป็นวัตถุประสงค์สุพันิสัตย์เป็นวัตถุประสงค์สุพันิสัตย์เป็นวัตถุประสงค์สุพ คุณมาขอความรู้ความสิ่งของไม่น่าจะทำมาจากอุจจาระหรือสกปรกเลยเนี่ยอุจจาระเอาคุณเอาคุณมาใส่มาในกระถิ่นเขาสุดที่เรานะทำต่ายขัดเทียนแล้วตองมันนี้หนูวิธีมันตัวสุขภัณฑ์แล้วตัว

यह तो शायद गिरा มาราเซนาอัติกามีปัฒนะการทักษะมันที่ยังมีทักษะนักธรมะราเชนักธรรมะทุโยวงสมันตาปริวารในธรรมาวงมรรคตะโกจินังอิติตะทธ์มโนฐานเจ้าลูกพัฒนานะดับเด่นแน่ทีายในพระลบนัดจับตลอดจักรวาลเพลวังนีธระมาวงสกุลเมโตรธนเมือโปสวิชโกตัศฐาโสุขปฏิทาวุสิกังคุตุกอัสยัิวะเสตันจักภพภูมิสิญญายมรรคทิกตวมันจะเมืองทัพอะปนิสัยระเก็ตสันนิบาตในวาระเสนาอัติเตนสาเตวิชนาทรรมปิโก เจจะอัตมาาการุณสุาประมาภุตคสสพนังมีตระหนะคุณฤทธิตาองมีสาังขงเขยิจักริมุนนายขัยุนร้มูธันติจองเทวีหิตจมัตริย์เจ้าเ่ตสิบเอ็ดดวนึ่งัสิบเอาระเตวนาสพานันทจารณาจักรวนนาเป็นชาติเป็นชนิยานางเอกรมอรตังปะติกเทงสักรโสักปุเทงจักตัปุญญา อัตตะสัมมาปฏิทุจัะมีกำลังพลังมุขพลังพาหุสัจจาพาหุสัจจันจาจิตันจะวินาเโยจะปุจจิกะทิโตสุภาสิตาจักยะวาจายำกำลังพลังมุขพลังมาตาปิตุปัปทานังปุตปปารสะสังฆะอัตนาปุปราจักมัมันตาเอตกำลังพลังมุขพลังทานันจักอมตะริยาจักนาตกานันจักสังฆะอัตนาวชานิกำลังนี้กำลังพลังมุขพลังอารัติิรติปะปาเมชพานาจักขันยโม อภัพมาโตจะทำเมสุเกตรมังคัลโมตํมังคารโอจะมีมาโตจะสัิตทีจะกะตะจะตั้งจะจะเลนะธรรมะสวัสดงเอกธมังคลโมตธมังผีจะโสวัจจะสปายะสระนานัจะพักังกนาเลนะธรรมะตระกชาเอตธรมังคัลโมตธมังตะโธจะธรรมะขลิยันะอริยสุตานัน อริยสัจนะพัสนานิพากัสวิจิริยาจะเอตมังคะรมุมัักษะโลกะทำเหตจิตตัญญัตยะกรรมปิติะโสกังวิรชนเกยมเอตมังคะรมุมเอติสาลิขตวานะสัพพะตะปราชิตาสัพพะโสติพัสสันติปันเจสังมังคะระมุมันติสตองหกส่วนวันะผริตยังิจิตตังวิทวารุณาวาสเกตุวายามะทะนะปผลิตนง นักงลสมองิตถาอเดนาอิตัมปิสุเทระทงนองปนีตังเอเดนาสเจนะสุอัติหุตุขายังวิรคะนอมตังปนีตังยะทัศกาลตระยามวิสุปัิโตแะไดนั่งทิพย์นอมตั้งปนีตอิทัมปิทั้งนระทนองปนีตังเอเดนาสเจนะสุอัติหุตุยังพุทธเศถโธก็เลวันนั้นมีสิจิมาที่มาลำตันิเพียงมหุสมังค์ญาติวิสุภวิชตที่บดิพย์นีระทนองปนีตังเอเดนาสเจนะสุอัติหุตุเย่

สิบสาบทสวดธรรมบราสวาสตาเเวชิต <t ale> <an> ังกโยยานายกิตตประชาัดทันตัดตโตสัตะิจังสัญญาตัดาธิโนเวะเทวนัันโกนามารสหะังนาสิตังอัปปะสิทังกะเอกาตัานุปตะันตุลสิบสี่บทสวดเกสบทสกุลสิบสี่บทสวดเกสะปุตตะูตร พาสิตตมิทังเตนะพะวัตาชานาตาปัสสตาอราระหตะสัมมาสมัสาพุทเธนะเทตะปูมิเฮมาอนุสสะเวนะมาประรัมมะปะเารมาอิติติตายามาาะมา,า,าติทักทักสัมปะรานีนะปะตักะเฮตุมาณยะคะมินะมาอาการะประริวิตะเกนะมาวิติกิชานะณัปปิยามาปะปะรูปะกา,ายมาปะณุรูปะเนธะปุรีเัตตะนาวจเนยทะ อิเมธรรมะอกุศละอิเมธรรมาสาวะชาอิเมธรรมาวิมุขาระหิตาอิเมธรรมะสมตทาสัมาธินะอหิตายะสขายะสมุทตันติภะตะตุมีหิปะชะหิยาทะยาทะตุมหิภัตตะนาวชาเนียทะอิเมธรรมะอกุศลาอิเมธรรมะอนวะชาอิเมธรรมะวิมุขาระหิตาอิเมธรรมะสมตทาสมาธินะหิตายาสุขายาสมุทตันติภะตะตุมีหิอุปสัมปะชะวิทะเลยาตเ ๕บทสวดปุปปะมยะสูปุปปะมียะติชีนิตตะมะพมายงชะรูปะนิปัตตะมะสันติอานาเอตังรรขยันมาละเดชเขมาโนปุญญิกะทิปราธาปุขาวะหานิปุปปะมีติชีมิตตะมะพมายังชะรูปะนิปัตตะมะสันติอานาเอตังรรขยันมาละเดชเขมาโนโรการิสังขัดสัสันติเตโโยทัสายนะสังยามวาจายะอุทะ เศตัสสาตังตัสสเปตัสสะสุขายาโุติยังชีวานุาเรติุยังธรรมโมฮเวรคติธรรมจาริธรรมโมสุจิโนสุขนาวะหาติเอสาิีตังโสธรรมเมสุจิเบนตัตถุกพเดนขาสติยาปจาริสเทสังขาราอริจาติยะทาปัญญายปสติปัตถะมิตินสัพเทสังขาราทุขาติยะาปัญญายปสติปัตถะิิเเทสัขุขยา สัพเพธรรมะอนัตติติเนธาปัญญายพัสุติอัฏฐะนิพนติตุกเอสัมโควิสุทิยาสิดหกบุตรอปัญญาสาโรอัตนัสานะเมเกติปยังตุสติกาเอตะปัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันกังพระหูเวสรนังยันติกับพตานิวนาลิกะอารามะบุคเจตยานิมัสสาพระยาตฉิคตา เนตังโขสันนันทิมังเนตังสันังมุตตังมังในตังสันนันาธรรมะสัพพสุขะปมุจฉิตโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังขันจะสันนังตะโตจะตริอริยสัานิสำมปับอันยญาปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขะสัจจะอติกมังปะฏิยันจะปัตถังพิกางทุกขะสัมมคามิณังเอตังโขสันนันทิมังเอตังสันังมุตตังมังเอตังสันนันมาธรรมะสัพพสุขะปมุจฉิต สิบเจ็ดบทสวีกาลตะภาษาอดีทันนาน้วากป็นเนื้ปหิการอนาคตังบคนไม่ควรสีงสิ่ที่ล่งแล้วนเมื่อหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงทกีกาลตะาตาจะอนาคตังสิ่งใดล่วง้วสิ่งหนึ่เป็นตาลใแล้วแลสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เปไม่มาถึงปัจจุบันจมูธรรมบัติกตะิปัสสติอาจังทีรังอังกุังตังวิทามะทิปเรหเยข้าพเจ้าบจุบันไ่้แน่วาม่อในธรรมบัไดบคนนั้นที่จระตุ้นธรรมัยงที่ตักปุ่งเถ อันเช่ว่าคุณจะมาตั้งใเสน่ห์เมื่อนำไปคุณทำความเี็นเส็่์วันนี้แหละใเราทีความใในวันต้ธที่เราจะทารันเตนักาาเชนิลนามนาเราบกความนอมันจะไ้พมีเสียหใหญ่เั้นาไม่มีแก่เราทั้งหลายเกียวังวิหารดิมาตาินโหระพันมาทิทางตั้งเนสเทกะลตุสุสิสัตตุิเทโมเริทั้งพูกนี้สีระบบย่อมเล็กีคนพมีปกติอยู่อย่างนี้มีความเป็นมีเกตคานทางกลางว่และไทางคืนนั้นหลว่าพวกมีรายเดือนจะเริ่มต้นการชนิดเลยแต่หวดหมดเกินด้า ขระทำบุญขณะอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะต้องล่งความแก่ไปไม่ได้ขณะที่ทำบุญขณะาริงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะต้องล่งความเจ็บไข้ไปไม่ได้รณะทำบุญขณะอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะต้องล่งความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปินไหิมุนาเป็หินนาดาวาโมวินาภาวาโมจะกจากนี้เพื่อการต่างทุกวันจะต้องได้บ้านบ้านจากของบ้านจะเริ่มใช้ทุ่มเไปกรรมสักคำเหตุกรรมทายาตโภกรรมะนิวริกรรมะคันตุกรรมะปฏิสระนาเรามีกรรมเป็นขอของทรงมีความเป็นผู้ให้ผลมีความเป็นเด่นเกิด มีกาเป็นชิ ita, s, <S okay. น Bishop, like mm? ต wow. ารมีกาเป็นที่พ so ึ <S <S ่งอาศัยยังกับมาพวิสถานีขระยังมาบาเป็นอาวุธปัญญาท้าพวิสถามีเราทำามอันใดไว้เป็นบุญบ็นบาปเราจะเป็นทายาหรือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นั้นสืบไปเราทงอ่าอนีอภิธรรมจะได้พิจารณาเราทั้งหลกยคนพิจารณาอย่างนี้ทุกคนเดินเจาะที่เยาบวสดภภวตาอุโยชนะคาถาสุขขัาจะลืนอัดถตาจะลืั เจ้ากบตาจะมีสุขาสมบรสเพดิตาดิโเอตาวาตาจะอมหิตสังตังมีเนื้ควประทังสุเพทานี้อความสุขเพดิตามพาชาดาวิารย์สีลามะภาวนาเป็นนักจักถอกพักสังุพิมัตตาก็จะสดิตาพนักตาปเเศยกำลันจะยังสรงอรหารตาันจะเปเจนะาหารธรรนดสปร ยี่สิบบทเทวตาปฏิชานคาถายาเทวตาสันติมิหารัมมัินีปุเตเรตุเอะเลติาตัมมัารีขอวันเดิลาตดถินกระมเตหะิหารัมันเลเีราจักวัชาวกาจัิโลสารามิชาธานภปาาตตาามาตัเทานิคามจติสราสัปปาณุตาสิกิตาพอวันเตเจานาปุชายปิจะอันทะสัมภวาสันติทัชาตา สัพเพติทุกขัสสะกรณุตุสังขยังถาตุจิรังสัตตังธรรมโมธรรมมัทราตถปุกขลาสังโฆโสตสตมาโอวัตอัฏฐายยจตินายจักคัมเหระคติสัตธรรมโมสัปะเทสัพเพปิธรรมจาริโนอุทิสัมปาปุเรยามัสยมีการิยปุรีเอ๒๑บทสวดสัพพัปปิทานแลถา อุญยติธานิสกัสสัสญาณญานิสกัสตาเนเตหันจักราจิโนโหตุสัตตานันตาปปะมานกาเยปิยาคุณาวันตาจัไมหันมาตาปิตาทโยติทาเมจาปะยัติาวาอันเยมัชตะเวนูสัตตาปิตันติโลกัสมิงเต็มอุมาจตุโยนิกาปะเจตกจัตตุ โมการาตระนันตาภาวะพเวยาตังห์ปติทานเมอันโมธันตุเตสยังเอจิมังนัปะชาลันติเทวาเตสังนิเวทะยุมปัญญาอินนาปุญญานณามาโมธนะเหตุนาสัพเพสัตตาสภางโหตุปเวลาสุขชีวิโรเทมะปะทันจะปัปปนตุเตสาติจะตังสุภา งหลายไม่มีที่พึ่งศุดรไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พ้าพเจ้าได้ทําในแบบนี้ในแห่งบุญทั้งหลายอยื่นที่พ้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนหลัาใดเป็นที่รักผู้มีบุญมีมารดาและพี่น้องพระพเจ้าเป็นต้นนี่พพเจ้าไม่เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแมสัพท์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกรรมสี่มีขันห้าแนขันหนึ่งแมขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่จัดเราได้ทักการให้สลบูรของพระพเจ้าแล้วขอจับเรานาเเองถด ก็สัตว์เหล่าดย่อมไม่ทราการให้สมบูของข้าพเจ้ามีขอเทพทั้งหลายจึงแจ้แก่สัตว์เหล่านั้นก็เหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสับทั้งวงจงหยัางมีเีอยู่เป็นสุขเสม,มเอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขพความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้นอ,อนุภาพแห่งประับอธิษฐานอนุภาพแห่งตัวเทียและด้วมเห็นการบรราระัน์ ดกาขรกัระราผลิตทนเหล่านี้ความฝันสืบสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าโดยราชางเพและครอบครัวขอให้คนจากทุกทัยทั้งปวงขอให้เริสร่งขอ้นรพระทั้หลายต่อนุโมทนาในการสสรงานและธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วปรัทธาในนที่แก่ข้าพเจ้าโดยราทางเพงและครอบครัววัทลกัต่งงานกนุารใเน้ที่ดาตลอดมนกบคนทั้งหลายที่สังฝ่าร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะดับท่าในอนาคตขอลงทิ้งเพื่ออนุภาพถิ่นางปิขวนการนะคะต่างๆออกจากรำกหน่งต่างๆเพค่อช่ั